น้ำทะเลนะครับเขาต้องซิมกัน อีกทีนึง <laughs> กะเข้มสมคือน้ำทะเลอยู่นะครับ หาดน้ำใสพี่น้องเอ้ย สวัสดีนะครับผม หาดน้ำใสครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวหาดน้ำใสนะครับอยู่สัตหีบนะครับ มื้อนี้คนบ่หลายนะครับ เป็นวันธรรมดาเนาะวันพฤหัสครับผม นี่หาดน้ำใส ไปเบิ่งกันครับผมน้ำมันสีใสสมซื่อบ่นะครับ เดี๋ยวลงทะเลกันแล้วฮะ นี่ อยู่สัตหีบนะครับผมห่างจาก ชลบุรีก็ ตีไป100โลครับผม มาสะดวกครับผมมาสะดวก วะ พูนทะเล กว้างไกลสวยงามครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าหาดน้ำใสมันใสสมซื่อวะเนาะไปเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องนี่ คนบ่หลายนะครับ นี่มองที่เขานั่งพักกันเนาะ เห็นปะ มาเบิ่งน้ำทะเลปะนี่ ใสป่ะพี่น้อง ใสใสเลยนะครับมึงที่ล่ะ นี่ไหม มือผมอยู่ใสนี่ ข้าวไอ้ไส้เพิ่นนะครับ เราใสสะอาดนะครับ นี่เป็นเกาะเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ นี่นะครับคือหาดน้ำใสครับผม เมืองไทยน่าเที่ยวนะครับเมื่อกี้ล่ะว้าวเนาะคลื่นทะเล สัตว์มากแล้วครับ คน มาเด้อพี่น้องเด้อหาดน้ำใสครับผมพุ่นนะ ปาติด เที่ยวมวนดีเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเล่นน้ำเด้อวันนี้ ตามมาเด้อครับเด้อโอเคครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงทะเลวันนี้ฮะ มาแล้วมันก็ต้องเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคอยสิเอิญว่ามาบ่ฮอดทะเลนะครับ เดี๋ยวขอล็อกกล่องแป๊บนึงก่อน โอเคพี่น้องมาแล้ว ใส่สมซื่อบ่ พี่น้องมาที่ล่ะ ใส่มรกตเลย คุณน่ะ มาแล้วครับเด็กน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วเห็นปะ ใสมากเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำใสไหม ใสนะ เสือชูชีพเขากับมีนะครับเขาออกมาเองเลย ตัวอยู่นี่เพิ่นก็มีไห้นะครับฟรีพร้อมไม่ต้องเสียเงินครับผม นะ เบิ่งที่น้ำใสบ่ครับเบิ่งที่น่ะ เนี่ยพี่น้อง ขนาดนานี่น้ำมรสุมนะครับน้ำยังใสเบิ่งที่ล่ะ ครับผม
ไอ้พี่คลิปดี
ครับ ลุงแซ่บอกว่าให้ถ่ายคลิปดีๆอันนี้คลิปดีเลยลูกคลิปเล่นน้ำนี่ดีที่สุดอ่ะโอ๊ย พาพี่น้องเล่นน้ำกันโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง น้ำทะเลนะครับเขาต้องซิมกัน อีกทีนึง <laughs> กะเข้มสมคือน้ำทะเลอยู่นะครับ หาดน้ำใสพี่น้องเอ้ย มองฟังคุณจะเป็นมองบังกะโลนะครับ จองยากมากนะครับผมยังจองไว้ได้ครับต้องจองข้ามเดือนนะครับ โอ้พูนนะครับ เดี๋ยวบางๆเดี๋ยวผมจะ ไปไทยให้เบิ่งเด้อว่าไอ้บังกะโลอ่ะ เป็นหน้าตาแบบไหนเนาะ เดี๋ยวจะไปว่างๆเดี๋ยวไปไทยเบิ่งครับผมราคาประมาณ 3,000 นะครับ ผมนี่จองไว้เลยนะครับ อู้มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวทะเล อู้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปคลิป เรื่อยๆครับผมเนาะโอ้ยเดี๋ยวไปเก็บกล่องครับเดี๋ยวกล่องไอ้ตกน้ำครับผม โอเคครับพี่น้องไม่แล้วครับผม พี่น้องเห็นบ้านพักกันว่าเดี๋ยวผมซูมเขาขอให้เบิ่งเนาะ ซูมเขาเบิ่งโอเค นี่แหละครับ อันนี้เป็นบ้านพักนะครับผมติดทะเลเลยนะครับ ของหาดน้ำใสนะครับ คืนหนึ่งกับลัก 3,000 นะครับ บัดทีนี้มันจะมีพิเศษอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่า ขนาดหาดนี่ผู้ใดไม่ได้พักหน้าบ้านนี้ เพิ่นจะบ่อนุญาตให้ย่างเข้าไปนะครับเนาะ ก็คล้ายๆกับว่าเป็นหาดส่วนตัวไปเลยครับผมเห็นบ่ มองนาห้องพักเนี่ยนะ เพิ่นจะบ่อนุญาตให้เฮาเข้าไปนะครับพี่น้องนะนี่ แล้วนี่ มันมีป้ายบอกอยู่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับพี่น้องเนาะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ